สวัสดีครับ ผม ในนามของช่างเชษฐ์นะครับ ก็อยากจะแนะนำคือโครงการนะที่เราได้ ทำเสร็จเรียบร้อยอีกหนึ่งโครงการที่น่าสนใจนะครับ นะก็ขนาดก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคือ เดี๋ยวเราลองมาดูกันดีกว่านะครับนะดูว่าคือสภาพเป็นยังไงบ้าง นะคือจากแรกนะครับคือประตูนะครับ นะประตูบานเลื่อนที่เราใช้แล้วเนี่ย น่าจะเป็นกระจกหนานะ6 มิลทั้งหมดนะครับนะซึ่งเรา เป็นประตูที่เรา สั่งจ้างทำขึ้นมาไม่ได้เป็นประตูสำเร็จรูปนะครับ นะเราเข้ามาแล้วคือดูคือในส่วนของด้าน กระเบื้องที่ปูหน้าด้านข้างนะครับเราจะเห็นนะคือความเรียบร้อย นะคือของกระเบื้อง นะครับนะดูแล้วคือสวยงามนะเพลินตาเพลินใจนะครับ เข้ามาข้างใน
ดูคือในส่วนของคิ้วนะครับคือที่เราใช้นะครับเราจะเห็นว่าคือคิ้วของเรานั้นเนี่ยคือเป็นคิ้วโครเมียม นะครับเราจะดูนะดูแล้วเนี่ยคือสวยค่อนข้างสวยมากนะครับ บาน นะที่เราใช้นะครับอันนี้คือบาน ลูกค้า นะคือได้เลือกมาให้เราคือติดตั้งนะครับนะแต่ผมอยากให้ดูความเรียบร้อยของการติดตั้งนะครับคือจะค่อนข้างเรียบร้อย นะเรียบร้อยมากนะครับ นะคือลูกค้าก็ได้เลือกแบบมาค่อนข้างสวยนะคือดูลิ้นชักนะครับลิ้นชักก็คือดูคือสวยงาม นะเปิดแล้วคือลื่น นะคือมีคุณค่ามากเลยครับสำหรับคือครัวอันนี้นะครับ เรามองก็คือในส่วนของทางด้าน นะคือเตาแก๊สนะครับลูกค้าได้เลือกมาเป็นของคือฮาเฟล่ นะครับก็ถือว่าเป็นสินค้า นะค่อนข้างที่จะได้มาตรฐาน มากเลยครับ นะครับของฮาเฟล่ทั้งนั้นแม้กระทั่งคือ นะคือตัวดูด นะตัวดูดอากาศนะของฮาเฟล่ด้วยกันเช่นกันนะครับ และประตูด้านหลังนะก็เหมือนกันนะครับก็คือเราใช้กระจก นะหนาคือ6 มิลเท่านั้นนะครับเป็นประตูที่เรา สั่งตัดนะคือตามขนาดของลูกค้าที่ต้องการ นะรวมทั้งคือติดตั้งในส่วนทางด้าน มุ้งลวด นะคือเข้าไปด้วย นะครับ นะคือส่วนด้านนอกนะครับนะลูกค้าก็ได้ออกแบบร่วมกับคือทางด้าน ฝ่ายก่อสร้างของเรานะครับฝ่ายวิศวกรของเรานะครับ ก็ลูกค้าได้ อยากได้ระแนงนะครับระแนงโดยที่ระแนงนี้คือทาสี นะทาสีคล้ายๆคือสีลายไม้นะครับก็คือดูฝีมือคือในส่วนของด้านคือช่างนะครับนะคือเขาจะทาค่อนข้างเรียบมาก นะครับนะคือลายนี้เราทาอยู่ประมาณคือ 5-6 รอบนะถึงจะได้คือขนาดนี้นะครับนะเราจะดูก็คือเหมือนกับคือไม้จริงๆแต่จริงๆแล้วเดิมคือตัวนี้คือไม่ใช่ไม้นะครับนะเป็น เป็นไม้เทียมนะครับนะแต่ฝีมือช่างของเราคือค่อนข้างที่จะ ใช้ได้นะครับนะคือทาคือเนียนมากนะคือเหมือนกับไม้จริงๆเลย นะครับ นะส่วนคือทางด้าน หลังคาและโคมไฟนะครับ นะเราก็ใช้คือแบบมาตรฐานนะของเรา นะครับนะซึ่งลูกค้าก็ คือชอบนะคือลักษณะนี้เหมือนกันนะครับ นะดูในเรื่องการเดินสายไฟเดินสายไฟนะครับ ก็คือเราใช้ท่อ นะรวมทั้งก็คือ มีตลับแยกนะครับนะคือแยกสายไฟเรียบร้อยนะครับคือเพื่อให้ดูแล้วสบายตาคือไม่เกะกะ นะครับ อันนี้คือเป็นผลงานอีกหนึ่งผลงานของเรานะครับนะซึ่งต่อไปแล้วเนี่ย เราจะ พยายามถ่ายผลงานของเราคือมาให้ท่านลูกค้า นะคือผู้ทรงเกียรตินะคือหรือว่าคือสนใจในส่วนของเรานะครับนะเราพร้อมที่จะบริการนะสำหรับทุกๆท่านนะด้วยความยินดีครับ
ติดต่อ อ่ะ
โอเคถือว่าเราปิดนะคือโครงการอีกหนึ่งโครงการนะครับ นะคือส่วนลูกค้าท่านใดที่สนใจนะทีมงานของเรานะครับ ขอให้ติดต่อไปที่ ข้างล่างนี้เลยครับ นะครับ ตามนี้เลยครับนะครับเรายินดีรับใช้และบริการด้วยความเต็มใจ อย่างยิ่งครับ ขอบคุณมากเลยครับที่ติดตามและสนใจนะทีมงานของเราขอบคุณมากครับ